สวัสดีค่ะ พี่ดรแหม่มนะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากนะคะ ที่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์รีเซ็ตค่ะ เป็นแอนโทไซยานินที่นักวิทยาศาสตร์ค้นคว้าวิจัยอย่างยาวนานถึง 7 ปี เพื่ออะไรคะ เพื่อมาจัดการยีน Metabolomic ของเรา คือการจัดการสารในเลือด โดยเฉพาะน้ำตาลและไขมันที่มีปัญหากันอยู่นะคะ อ่ะที่พี่ประทับใจมากๆ ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอ่ะด้วยพี่เป็นเทคนิคการแพทย์ด้วยเนาะโทเอกก็จบทางด้านยีน genetic ด้วยความที่เราเป็นเทคนิคการแพทย์เราก็จะรู้ว่าเวลาปกติเราไปเจาะเลือดเนี่ยจะต้องอดอาหาร 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วเช้าไปเจาะเลือดพี่จะอยู่ที่น้ำตาล Fasting blood อยู่ที่ 90 โอเค เราก็ไม่เป็นเบาหวาน แต่ถ้าเราอยากเจาะเลือดเพื่อดูว่าการจัดการสารในเลือดหรือน้ำตาลเราเนี่ยดีไหมหลังจากทานรีเซ็ตไป 1 เดือนต้องขอบคุณนะคะ บริษัทส่งมาให้ทานนะคะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะอะไรคะ ชั่วโมง 17 นาทีเองนะคะ ที่พี่เจาะเลือดหลังทานข้าว ปรากฏว่าน้ำตาลแค่ 80 มิลลิกรัม per เดซิลิตร ว้าวเลย งั้นแปลว่าการจัดการสารในเลือดให้รวดเร็วนะคะรีเซ็ตค่ะ จะมาตอบโจทย์สำหรับทุกท่านที่อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ ช่วยเรื่องสมองหัวใจตับไตปอด แล้วก็เรื่องอื่นๆที่คุณมีปัญหานะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ แข็งแรงนะคะ